สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกับผมฮาร์ดอีกครั้งที่ช่องของสาลิการิมรั้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยในช่วงวันพฤหัสที่ 26 กันยายนกันแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องก่อนเกมกับทาง ManCity กันดีกว่าว่า จะเป็นอะไรกันบ้างนะ แล้วก็มีข่าวสารอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับของทีมนะในช่วงอาทิตย์นี้แหละที่ผ่านมาว่า มีข่าวสารอะไรให้น่าสนใจกับเกี่ยวกับทีมเราบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปรวมๆให้ฟังในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับ ก็นั่นแหละก็มาเริ่มกันว่าทุกคนก็คงตอนนี้ก็คงรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ว่าอาทิตย์นี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะ ติดตามข่าวสารเรื่องฟุตบอลกันเท่าไหร่เนาะหลังจากที่ทีมเราก็แพ้ให้กับฟูแล่มนะไป3-1ในเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มันก็ทำให้แบบว่าบรรยากาศมันค่อนข้างห่อเหี่ยวหดหู่กันไปนะครับผมช่วงนี้ก็เบื่อๆกันไปนะ เขาข่าวสารฟุตบอลที่เตะกันไปเราก็ นั่นแหละทุกคนก็แบบอาจจะมีดราม่ามีอะไรของทีมอื่นๆกันนะแต่ส่วนเราก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่นะครับใครไหนจะเล่นดีทีมไหนจะมีข่าวดีข่าวร้ายจะดราม่าอะไรกันก็ปล่อยเข้าไปครับทีมเราขอมุดอยู่ในถ้ำ เงียบๆแล้วกันจอนช่วงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปวันของว่าวันนี้ด้วยว่า สถานการณ์ของทีมเราตอนนี้ ในพวกเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องอะไรพวกนี้นะในความมุมมองของผมนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างแล้วละกัน ก่อนอื่นเรามาคุยถึงเรื่อง ก่อนเกมกับทาง ManCity กันก่อนแล้วกันว่าอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ ManCity นะฮะก็เราคงไม่ต้องอธิบายถึงเรื่องพวกคุณภาพเกมหรืออะไรของพวก ManCity แล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆได้ดูไอ้เกมกับManCity กับอาร์เซนอลในช่วง วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะก็คงได้รู้แล้วแหละว่าแบบพวกคุณภาพเกมอะไรพวกนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอาร์เซนอลน่ะเหลือ10คนแบบก็แบบ ต้องเล่นรถบัสอุด3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือด้วยคุณภาพเกมของเขาแมนซิตี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอยู่เหนือกว่าทีมอื่นๆในลีก ระดับหนึ่งอาจจะมีใกล้เคียงกันที่สุดก็คงเป็นแค่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองนะ ก็ต้องแค่ว่าวันนั้นอ่ะแมนซิตี้เขาจะเล่นดีเขาจะฉวยโอกาสอะไรได้ดีหรือเปล่านะครับผมส่วนความพร้อมของแมนซิตี้ก็คงอาจจะขาด ทางโรดี้ไปเพราะว่าโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บของ ACL ในเกมกับอาร์เซนอลไปนะครับอาจจะต้องพักทั้งฤดูกาลเลยแต่ว่ารู้สึกว่าทางเดอะบอยก็ จะกลับมาได้ในเกมกับ Newcastle ของเรานะเห็นว่า 50-50 นะครับแต่ยังไม่แน่ใจนะ ก็รอดูไปแต่ว่าผมบอกว่าถ้าต่อให้ขาดโรดี้ขาดเดอะบอยอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีผลอะไร กับรูปเกมของทาง ManCity อะไรหรอกมันก็รูปเกมมันก็เหมือนเดิมอ่ะอาจจะต่างกันตรงแบบว่าคุณภาพหรือว่าจังหวะแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะจังหวะแบบ ปาฏิหาริย์อะไรพวกนี้มันอาจจะแบบน้อยลงไปนิดนึง แค่นั้นแหละก็คงไม่มีอะไรต่างกว่านี้นะครับที่เหลือเอาลงพวกโควาซิตลงเอา นูเนสลงเอามาทิอุสนูเนสนะแล้วก็พวกไอ้ลิโก้ลูอิสอะไรพวกวิลโฟเดนอะไรพวกเนี้ยมันก็ลงสนามได้หมดนะฮะมันก็แบบยังอยู่เหนือกว่าทีมอื่นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นเราคงไม่ต้องคุยอะไรมากกับ ManCity ที่จะมาเจอเรา วันเสาร์นี้แล้วกันเรามาคุยถึงทีมเราดีกว่าว่าแบบว่าเราต้องทำยังไงบ้างถึงจะแบบพอสู้กับทาง ManCity ได้นะ ถ้าให้พูดถึงว่าทีมเราต้องทำยังไง จริงๆเราก็สู้กับทาง ManCity มาหลายครั้งแล้วนะครับ ในที่เซนต์เจมส์พาร์คของเราเนี่ย ผมบอกตรงว่าช่วงก่อนหน้านี้เราก็สู้กับทาง ManCity ได้ดี ค่อนข้างดีมากๆนะ ไม่ใช่ว่าทีมเรามันจะสู้กับทาง ManCity อะไรไม่ได้นะ จริงๆในรูปเกมอ่ะมันค่อนข้างส่วนใหญ่ที่เราเจอเขามันจะเป็นเกมที่เราแบบค่อนข้างสูสี เรามีทำประตูได้มีอะไรพวกนี้ได้ในจังหวะฉาบฉวยอะไรได้ดีนะ แต่สุดท้ายเรามักจะมาแพ้ หรือเก็บชัยชนะไม่ได้ด้วย ลูกยิงแบบว่าคุณภาพหรือปาฏิหาริย์แบบฉายเดี่ยว หรือความสามารถเฉพาะตัวของทางนักเตะ ManCity แบบโฟเดนลากไปยิง อันวาเลสมายิงไกล เดอบรอยน์เดินเดินมาแล้วก็ยิงเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรจังหวะแบบเนี้ยที่เรามันยังไม่ค่อยมีไง มันเป็นเกมที่แบบว่าทีมที่แบบทีมใหญ่ๆเขาจะมีลูกจังหวะแบบนี้กันอย่างเช่นไอ้เกมล่าสุดอย่างทางอะไรอะ ไอ้ ManCity อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ย กับอาร์เซนอลนะที่แบบเนี่ย มันจะยิง ManCity ได้แบบว่าเกมมันจะพลิกเกมก็คือมาจากจังหวะแบบเนี่ย คาราฟิโอลี่อ่ะเดินมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยิงไกลตุ้มเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเดินแบบยิงไกลเข้าไปเลย หรือว่าแบบมีจังหวะโหม่งเตะ set piece อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมาหาจังหวะแบบ เฮ้ยทำชิ่ง1-2ทะลุแดนหลังอะไรพวกนี้เข้าไปแบบว่าสวยๆให้ ManCity ขึงเกม ManCity อะไรพวกนี้มันคงแบบ เกิดขึ้นได้ยากใน กับคุณภาพของ ManCity ในช่วงตอนนี้กับทีมเรานะ ความจริงไอ้ความพร้อมของทีมเราอ่ะผมว่ามันความพร้อมของเรื่องสภาพคุณภาพไอ้ ความฟิตของนักเตะอะไรพวกนี้ผมว่าอยู่ทีมเรามาอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี มากๆแล้วในตอนนี้ แต่ที่มันขาดไปอ่ะมันคือขาดความพร้อมในเรื่องของด้านแท็กติกและพวก mentality ในกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอะไรนะ ขาดอะไรอ่ะมันขาดได้ครับขาดคุณภาพขาดอะไรพวกนี้มันขาดได้หมดอ่ะแต่มันขาดที่มันขาดไม่ได้คือมันขาดความเชื่อไม่ได้ ถ้ามันขาดความเชื่อว่าทีมของเราเนี่ยมันจะสู้กับ ManCity ได้เนี่ยเรา ถ้าแฟนๆมันยังไม่เชื่อใช่ไหมไม่เป็นไรแฟนๆไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าตัวนักเตะเองหรือตัวทีมตัวเอ็ดดี้ฮาวเองอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่เชื่อว่าแบบว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรกับ ManCity ได้อย่างเงี้ยเกมมันก็จบตั้งแต่ยังไม่ทันเล่นแล้วครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าทีมเรามันจะทำได้ดี หรือเปล่านะเพราะว่าอย่างเกมที่ผ่านมากับทางหรือเรื่องเกมที่ผ่านมากับทางฟูลแลมหรอกคือ 4-5 เกมที่ผ่านมาเราก็ยังแสดงให้เห็นว่าทีมเรามันยังแบบ ไม่เข้าร่องเข้ารอยอะไรแบบเต็มที่สักทีนะ ผมจะอธิบายยังไงเรื่องของสถานการณ์ของทีมอย่างนี้แบบนี้เนี่ยมันมีคนถามมานะว่าแบบ พี่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเราตอนนี้นะมันถึงมันเล่นเป็นงานนี้นะมันก็มีแบบพวกทฤษฎีหลายอย่างอะ ว่าแบบ เรื่องของแบบวิธีการเล่นแท็กติกนะทีมก็พยายามจะปรับให้มันเล่นแบบแท็กติกเป็นแบบดูแบบซับซ้อนเป็นทีมใหญ่มากขึ้นนะแต่มันก็แบบเสียตัวตนของการเล่นแบบว่าพวก intensity ความแบบดุเดือดความอะไรของเขียบผังของตัวเองของจุดดีที่เรามีในช่วง2ปีที่ผ่านมาไปนะหรือว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นบรรยากาศของเรื่องแบบ ตั้งแต่ท้ายฤดูกาลที่แล้วที่แบบพลาดไปฟุตบอลยุโรป จนนาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าแบบหดหู่มาจนถึงแบบว่าตลาดนักเตะที่แบบ เฮ้ยซื้อใครก็ไม่ได้อะผิดพลาดล้มเหลวมาต่อเนื่องมาถึงแบบว่าการออกไปของอแมนด้าอะไรพวกเนี้ยมันทำให้แบบสถานการณ์ของทีมมันค่อนข้างแบบ สั่นคลอนแล้วแบบดูไม่ค่อยแบบนิ่งเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าคนจะคิดยังไงมันมีปัญหาทุกอย่างอ่ะมันมีแบบว่าทฤษฎีหลายๆอย่างที่เราให้เราคิดนะแบบว่าไอ้เอ็ดดี้ฮาวก็ไม่อยากอยู่มันก็อยากจะโดนไล่ออก ไอ้พอมิเชลก็อยากจะหาผู้จัดการใหม่อะไรอย่างงี้เข้ากันไม่ได้อีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมไม่รู้นะว่าเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ได้จริงๆหรอกครับแต่ละคนแบบว่าก็นักข่าวเขาก็เขียนตามที่เขาเขียนไปอ่ะแต่ สิ่งที่เราในฐานะแฟนบอลอ่ะดูจากเกมอ่ะ มันสังเกตได้ ว่าทีมเราอ่ะมันขาดอะไรไปสักอย่างมันขาดความ กระตือรือร้นหรือว่าขาดอะไรในเกมไปอย่างหนึ่งนะเขามีถ้ามันมีคำบอกที่เขาพูดว่าคำหนึ่งนะเขาบอกว่าทีมของเราอ่ะเวลาทีมฟุตบอลนะ เขาจะเล่นแบบไหนอ่ะ ออกมาแบบไหนให้แสดงในสนามเนี่ยมันขึ้น อยู่กับผู้จัดการทีมตอนนั้นด้วย ประมาณว่าผู้จัดการทีมเป็นยังไงอ่ะทีมเขาก็เล่นแบบนั้นอ่ะในเวลานั้นอ่ะในช่วงแรกๆที่เราเล่นก่อนหน้านี้ที่เราเล่นแบบสู้ฟันก็คือ เอ็ดดี้ฮาวกับทีมอ่ะมันไปพร้อมกันมันไปแบบอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ในเวลาเนี้ยผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่สิ่งที่เราเห็นในสนามอ่ะมันคือ ความ ไม่ชัดเจน ทุกๆอย่างเลยในการเล่นแบบว่ามันดูแบบสับสนไปหมดอ่ะ ไม่ชัดเจนว่าทีมจะเล่นเกมรุกเต็มตัวหรือจะเล่นเกมรับเต็มตัวหรือจะเล่นเกม pressing หรืออย่างอะไรพวกนี้หรือว่าความแบบกระหายอยากชนะอะไรพวกนี้มันขาดไปจากทีมอ่ะมันไม่ชัดเจนว่าทีมต้องการอะไรในเวลานี้ในเวลาจะลงเล่นเวลาลงไปในสนาม11ตัวแล้วอ่ะทีมมันต้องการอะไรกันแน่ ผมพูดยังไงอ่ะ มันเหมือนกับการเราทำงานอ่ะเหมือนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เวลาเรารู้ออกนะ แบบพวกคนขายของจะขายของสินค้าหรือจะทำอะไรสักอย่างอ่ะเราดูออกนะว่า มันเป็นการทำงานที่แบบ ทำไปงั้นๆอ่ะ ทำไปเพราะว่าเราต้องทำงานทำไปงั้นๆเองทำไปเพื่อใช้ชีวิตเพื่อหาเงินเพื่ออะไรพวกนี้ทำงานทำไปเรื่อยๆกับอีกอย่างหนึ่งคือทำงานเพื่อหาเงินด้วยเพื่อทำงานด้วยแล้วก็แบบทำงานด้วย passion มีแบบว่า ความรักความแบบท้าทายความแบบ อะไรใส่ที่มันใส่ลงไปในตัวงานนี้ด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าทำงานไปส่งๆแบบจบๆไปอะไรให้มันจบๆไปเหมือนทำเป็นมืออาชีพมันเหมือนนักบอลน่ะ ลงไปเล่นแบบมืออาชีพเรารู้ว่าทุกคนน่ะนักบอลทุกคนน่ะมันมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว ลงไปเล่นสนามเราเล่นเต็มที่เล่นอะไรพวกนี้แต่เรารู้สึกได้ไง ว่า เล่นเต็มที่ของคุณอ่ะ มันเล่นเต็มที่แบบ เท่านั้นเองหรือว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างที่ใส่ลงไปด้วยอ่ะในช่วง2ปีที่ผ่านมานิวคาสเซิลของเราอ่ะมันมี สิ่งนั้นไง มันมี passion มันมีอะไรแบบ ความอยากกระหายในการเล่นความอยากจะพิสูจน์ตัวเองความอยากอะไรพวกนี้มันมีแบบหลายๆอย่างอะลงไปในเกมฟุตบอลของเราอะมันทำให้เราดูฟุตบอลสนุกแล้วก็แบบมีการแบบ วิ่ง pressing แบบบ้าคลั่งมีอะไรพวกนี้มันดูดีไงมันดูอย่างนั้นอ่ะมันถึงสนุกไงแต่พอปัจจุบันเนี้ยไอ้เกมไม่ได้ปัจจุบันคือ 4-5 เกมที่ผ่านมานี่แหละ คือมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าแบบทีมเรามันขาดตรงนี้ไปมากเลย มันเหมือนกับทีมฟุตบอล 31 คนที่ลงเล่นอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนอ่ะที่แบบอยากจะลงเล่นไปด้วย passion อ่ะ มันมีบางคนที่แบบลงไปเล่นแบบ เล่นไปงั้นๆอ่ะเล่นไปงั้นเองอ่ะเล่นไปให้จบเล่นไปแบบเล่นไปในฐานะแบบกูทำงานเป็นนักฟุตบอลกูทำงานในฐานะมืออาชีพ ลงไปเล่นฟุตบอลเต็มที่แต่แค่นั้นจบไง มันไม่มีอะไรที่แบบว่ากูอยากจะลงไปแบบใส่ 100% แบบเล่นเต็มที่ก็ 100% ใช่ไหมสมมติแบบคนลงไปใส่แบบ 120 130% เลย 150% เลยใส่ลุยแบบเต็มที่เล่นเพื่อแฟนบอลเล่นอะไรพวกนี้ได้ 200% เลยเล่นเพื่อทุกคนเล่นอะไรเงี้ยไอ้สิ่งเนี้ย ทีมเราตอนนี้มันหายไป ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันหายเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะแบบว่าตัวเอ็ดดี้ฮาวเองแบบว่าพวกผู้จัดการเป็นยังไงทีมก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม มันอาจจะเป็นสถานการณ์ของ เอ็ดดี้ฮาวเองก็ได้ที่แบบไม่ชัดเจนในตัวเองว่า เฮ้ย หลังจากอแมนด้าไปแล้วแบบว่าทำงานกับมิเชลตอนนี้เป็นยังไงวะเป้าหมายทีมกูควรจะทำยังไงกูควรจะแบบว่าทำทีมแบบไหนเล่นให้แบบเต็มที่เหมือนเดิมหรือแบบเฮ้ยหรือว่ากูต้องแบบว่าจะโดนย้ายออกไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือแบบทำไปงั้นๆเนี่ยมันรู้สึกไหมแบบอารมณ์ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆมันเหมือนกับอารมณ์แบบไบรตันอะ ฤดูกาลแรกอะ แบบดีแซบี้อะเข้ามาทำฤดูกาลแรกมันท้าทายมันอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันตื่นเต้นมันอยากจะแบบเอ้ยไบรตันก็เล่นแบบดุดันอะไรพวกนี้ใช่ไหม พอมาฤดูกาลที่2อะ ดีแซบี้กับไบรตันอะเป็นไง คือเล่นไปงั้นๆเองเล่นให้มันสวยๆเล่นสวยก็เล่นสวยจริงอะแต่แม่งเล่นไปงั้นๆอะคือไงกูก็จะออกอยู่แล้วดีแซบี้แม่งก็แบบมันเล่นเหมือนรู้ตัวเองว่ากูจบฤดูกาลกูก็ไม่อยู่ไบรตันแล้วช่างแม่งปล่อยๆเล่นไปให้แบบอยากเล่นอยากเล่นไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกได้นะในฐานะแฟนบอลนะผมยังรู้สึกเลยว่าแบบ นิวคาสเซิลของเราตอนนี้แม่งเหมือนดีเซบี้ฤดูกาลที่2เลยคือแม่งเล่นไปแบบ นักเตะบางคนมันมี passion ในการเล่นแต่มันไม่มีเป้าหมายเหมือนกับมันขาดอะไรไปสักอย่างในการแบบว่า ในทีมโดยรวม passion ของทีมโดยรวมอ่ะมันหายไป แบบแต่ละคนอยากจะลงไปเล่นอยากจะเล่นเต็มที่อยากจะเล่นเกมหน้าแล้วอยากจะเล่นฟุตบอลอยากจะเล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเล่นแบบ เพื่อ ใช้ชีวิตอะเล่นแบบเพื่อเป็นนักฟุตบอลแบบเล่นเพราะกูเป็นนักฟุตบอลอะเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเล่นเพราะแบบกูเป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วกูมี passion กูอยากประสบความสำเร็จมากๆแบบอะไรพวกนี้มากๆแบบว่า อย่างเงี้ยพอเล่นไปเอื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าเวลาเจอเกมแบบคู่ต่อสู้ที่แบบว่าอยากเอาชนะมากกว่าหรือมี passion มากกว่าอย่างเงี้ยเหมือนเกมกับฟูลแลมอย่างเงี้ย มันชัดเจนเลยว่าแบบทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยแม่งอยากจะเอาชนะมากกว่าเราอะแล้วเราแม่งไม่อยากแบบดูเหมือนเล่นไปแบบไม่อยากพิสูจน์ตัวเองไม่อยากทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเล่นให้จบๆไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแย่มากเลยนะมันทำเล่นอย่างเงี้ยมันทำให้เสียแบบว่า ความเชื่อไง มันทำให้เกิดบรรยากาศแย่ๆของทีมในเวลานี้ขึ้นมานะมันตั้งแต่ก็บอกที่บอกมันตั้งแต่ตลาดนักเตะ ตั้งแต่แบบความโชคร้ายพลาดไปฟุตบอลยุโรปอะไรพวกนี้มาตั้งแต่ต่อเนื่องมาถึงจนถึงตอนนี้บรรยากาศมันก็ยังแบบไม่ดีขึ้นน่ะ ทีมมันต้องหาจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องมีโปรเจกต์หรือมีอะไรที่มาสักอย่างที่มันตุ้มลงมาแล้วแบบเฮ้ย ปัดเป่าบรรยากาศนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสร้างแบบกูมีโครงการสร้างสนามใหญ่อะไรอะไรที่มันจะออกแบบพิสูจน์ตัวเองได้ว่าแบบ เฮ้ยทีมกูอ่ะยังมี ความทะเยอทะยานอยู่นะยังมีแบบความอยากที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกยังมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาให้เห็นน่ะซึ่งตอนนั้นที่มันเงียบๆก็ทำงานกันแบบเงียบๆมันก็แบบ ไม่เห็นอะไรไงไม่เหมือนกับเตะไปวันๆอะไรอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอ็ดดี้ฮามก็แบบว่าเหมือนกับ passion ก็ลดหลอลงไปอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับทำงานได้ไม่เต็มที่กูกังวลนู่นกังวลนี่ กับเรื่องอะไรหลายๆเรื่องอะไรพวกนี้นะ มันก็ต้องรอดูมันต้องใช้เวลานะในเรื่องของนี้ผมก็บอกไม่ได้ว่าทีมเรามันจะดีขึ้นในอีก ช่วงหลังจากนี้นะหรือว่าทีมมันจะแย่ลงหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงจนได้สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะ แต่ว่าส่วนแน่นอนนะมันจะส่งผลของการเล่นของทีมอย่างเจอกับ ManCity อย่างเงี้ยในบ้านที่เราจะเจอกันพรุ่งนี้เนี่ย ผมเฮ้ยเจอกันในวันเสาร์เนี่ยผมบอกว่าไงถ้าเป็นช่วงฤดูกาลแรกฤดูกาลที่2ที่ผ่านมาทีมเราไม่ซีเรียสเลยกูรู้ว่า ManCity มากูแพ้ชนะกูไม่สนอ่ะกูอยากจะเตะแม่งลงไปเล่นแบบใส่แม่งให้เต็มที่อ่ะแล้วรอดูไปเลยว่าผลออกมาเป็นยังไงใช่ไหม แต่พอบรรยากาศอย่างเงี้ยอย่างตอนปัจจุบันเนี้ย ผลมันเป็นไงยังไม่เจอแมนซิตี้เลยแต่ละคนแม่งท้อแท้แบบเฮ้ยกูไม่คิดว่าชนะหรอช่างแม่งไม่ต้องดูหรอกเอ้ยปล่อยแม่งไปเถอะเกมสัปดาห์นี้แบบทับหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันปล่อยทิ้งไปอย่างที่แบบว่ามันเกมในบ้านนะเอาจริงเกมในบ้านเนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่คิดว่า Newcastle ของเราอะ ถ้าสมมุติว่าแบบมีแฟนๆตามกระตุ้นแล้วแบบลงเล่นแบบเต็มร้อยจริงๆแบบเกินร้อยแบบทุ่มเทเพื่อแฟนๆจริงๆอะผมคิดว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็น ManCity หรือเป็นทีมไหนนะผมคิดว่าเราสู้ได้ทุกทีมนะ แต่ผมตอนนี้เรามีคำถามว่าทีมเรามันจะทำได้แบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นแบบสังกตายขอไปทีอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าแบบที่ก่อนหน้านี้เป็นกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยในช่วงฤดูกาลนี้นะ ผมก็บอกไม่ได้ว่าทีมมันจะเจออะไรนะแต่ว่าถ้าทีมเราอยากจะแบบว่าสรุปเลยแล้วกันถ้าทีมเราอยากจะแบบสู้กับทาง ManCity ได้เป็นเกมที่สนุกหรือว่าแบบไม่อยากให้แบบว่า ManCity แม่งมาเดินเล่นแบบว่าเอ้ยนั่ง ลงไปเล่นในสนามแล้วมันก็เดินไปกินพิซซ่าไปแบบสั่งแมคโดนัลด์มากินในสนามก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วลงเล่นแบบขำๆแล้วแม่งก็ชนะไป 2-3-0 อะไรเงี้ย แล้วก็กลับออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คไปแบบสบายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องให้แบบ เป็นแบบนั้นน่ะ ทีมเรามันต้องใส่อะไรลงไปในเกมนอกจากเรื่องของคุณภาพกับเรื่องของอะไรพวกนี้นะ แบบใจอ่ะมันต้องมีแต่ผมไม่รู้ว่าทีม ผมไม่รู้ว่าแบบจะพูดได้หรือเปล่าว่ามั่นใจหรือเปล่าว่าทีมอ่ะตอนนี้มันมีสามารถทำได้แบบนั้นนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบคุณภาพนักเตะหรือว่าอะไรที่จะไปสู้ ManCity ได้นะผมพูดเอาแค่ใจอย่างเดียวก็พอ ถ้าเป็นฤดูกาล2ฤดูกาลที่แล้วผมมั่นใจเลยว่าทีมเราจะสู้เต็มที่แน่แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจเลย แต่ก็แบบไม่ได้นะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมก็ได้ผมขอ อย่างเดียวแล้วกันผมไม่รู้ว่า ManCity จะเล่นยังไงเดี๋ยวเราจะเล่นยังไงอ่ะขอแค่มีใจอ่ะลงไปสู้ในสนามอ่ะถ้าสู้เต็มที่แล้วอ่ะสุดท้ายมันจะเป็นยังไงผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องของฟุตบอลในวันเสาร์นี้นะ ก็มารอดูกันไปครับส่วน11ตัวจริงผมก็เดาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ จากเกมที่ผ่านมาเห็นปะเดามา3เกมแล้วอะไรที่มันน่าจะเป็นอ่ะแม่งก็ไม่ทำก็แบบออกมาเป็นอีกแบบนึงตลอดเลยไอ้มันมีคำถามอะว่า11ตัวจริงจะเป็นใครแบ็คขวาเป็นใครดีเป็นลิบราเมนโตดีไหมผมว่าลิบราเมนโตก็ต้องดีกว่าทางนั่นนะลงมาบุกกันไปเลยก็ได้ทางซ้ายก็ใช้ลุยส์ฮอลไปเลยไม่ต้องไปกลัวแบบ ไอ้นั่นหรอกแต่ส่วนไอ้มิดเซนเตอร์แบ็ก2คนก็ต้องแฟบินแชร์คนนึงใช่ไหมส่วนแดนเบิร์จะออกไปใส่ รอยเคลลี่ก็ได้หรือจะเป็นยืนจะเปลี่ยนแผนเป็นยืนหลัง3อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ มันเป็นอะไรไม่ได้ทุกอย่างผมไม่อยากเดาไอ้11ตัวจริงในนั่นเลยแล้วมิดฟิลด์3คนนี้จะใช้โตนาลี่หรือเปล่า จะเอาวิลล็อกหรือใครลงมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูไปเลยทีเดียวครับเดาก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ผมว่าถ้ายังไม่ให้โตนาลี่ลงในเกมกับ ManCity อีกนะจะให้ลงตอนไหนวะ ถูกต้องไหมจะให้แบบลองสตาร์ทชัวร์กว่าลงมาเล่นก่อนอีกเหรอผมว่ามันก็สู้ ManCity ไม่ได้อยู่แล้วไง ถูกไหมหรือว่าจะยัดกลาง 3-5-2 หรือจะเปลี่ยนแผนไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจากไอ้เกมฟูลแลมมันไม่ work อะ เรามีบทเรียนมาแล้วจากเกมฟูลแลมจากเกมก่อนหน้านี้นะว่าอะไรที่มันไม่ work เราก็ไม่ควรทำซ้ำๆซากๆนะ เราก็มาดูกันไปครับว่ายังไงแต่ผมว่าไอ้แดนหน้าของเรามันทีมเราต้องใช้จาคอบเมอร์ฟี่ก่อนลงมาคนนึงเพื่อจะมาช่วย วิ่งขึ้นวิ่งลงในการปิดพื้นที่ก่อนนะถ้าใช้เป็นแบบว่าฮาวิบานกับทางกอร์ดอนอยู่มันอาจจะแบบว่าเปิดพื้นที่มากเกินไปนะแต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์นะส่วนตรงดอนหน้าก็ใช้อีซักครับ ก็น่าก็ลงตัวจริงไปแต่ว่าช่วงนี้อีซักแบบว่าน่าสงสารมากเลยคือทีมเราแม่งต่อไม่ติดแล้วแม่งขึ้นบอลขึ้นไปให้หน้าไป support แกไม่ได้ไม่ดีอ่ะทำให้แบบว่าผลงานแกแย่ไปด้วยนะ ก็หวังว่าทีมมันจะดีขึ้นนะเพราะว่าอย่างเล่นไม่ต้องแบบว่าไปเปลี่ยนเกมอะไรให้มันมากวุ่นวายให้มันจนเสียทีมมันเสีย shape เสีย character ของตัวเองไปอ่ะอย่างฤดูกาลที่แล้วอ่ะ เราเล่นแบบ โง่ๆอ่ะมันยังแบบว่าทีมยังไม่เสีย shape ยังยิงประตูได้แบบสร้างโอกาสทำประตูเยอะแยะใช่ไหมแต่พอทีมมันเสียจุดเด่นอะไรของตัวเองไปอ่ะเอ็ดดี้ฮาวเคยพูดว่าไง ฟุตบอลของเขามันคือ intensity ใช่ไหม แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้า intensity มันไม่มีอ่ะแล้วฟุตบอลของเขาคืออะไรแล้ววะตอนนี้ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะก็มาดูอ่ะสุดท้ายผมว่าตอนนี้ทีมเราต้องเอา intensity กลับมาให้ได้ สุดท้ายไอ้ส่วนในเรื่องคุณภาพอย่างอื่นอ่ะช่างแม่งเอาไว้ก่อน แต่มันต้องเอาใจกลับมาให้ได้ก่อนมาซื้อใจกับแฟนๆซื้อใจกับทีมกลับมาให้ได้ทุกคนอ่ะกลับมาให้ได้ก่อนว่าแบบว่า เราสู้เต็มที่นะเราไม่ได้เล่นขอไปทีมเหมือนที่แบบว่าเกมที่ผ่านๆมานะ ครับก็มารอลุ้นกันไปครับพร้อมๆกันในวันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์นี้ที่จะถึงนี้กันนะครับผม เราก็มาคุยถึงเรื่องอัปเดตกันว่าในสัปดาห์นี้มีอัปเดตอะไรกันบ้างนะก็เรื่องของเกมลีกคัพคาราบาวครับนะก็เราก็มีการเลื่อนไปเพราะว่าที่วิมเบิลดันน้ำท่วมนะผมก็มีการประกาศก่อนหน้าวันอังคารประมาณ1วันนะมีแฟนๆบางคนก็ อาจมีไปนอนที่วิมเบิลดันแล้วนะก็ออกมาโวยวายกันมาเหี้ยแล้วมันก็เลื่อนกูอะไรเงี้ยให้กูเดินทางมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมสุดท้ายแล้วก็คุยกันแล้วครับแล้วก็วิมเบิลทางแฟนๆวิมเบิลดันนะก็น้ำท่วมก็แบบสโมสรก็ไม่มีเงินจะไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีการเปิด ให้ donate กันนะแบบว่าเอ้ยแฟนๆช่วยออกเงินมาช่วยซ่อมสนามหน่อยอะไรเงี้ย Newcastle ของเราก็แบบโอ้โหใจบุญนะก็ช่วย donate ไปให้อีก 15,000 ปอนด์ เพื่อที่บูรณะที่สนามให้ก็รวมเงินได้ประมาณ 5,000 ปอนด์ก็ให้ วิมเบิลดันไปสนามนะแต่ก็บูรณะก็ไม่ทันไงก็แบบซ่อมไม่ทันก็คุยกันแล้วก็จะกลับมาเตะที่เซนต์เจมส์พาร์คนะในอาทิตย์หน้า วันอังคารหน้า มาย้ายมาเตะบ้านเราแทนแล้วก็แบ่งค่าตั๋วให้กับทาง ไอ้นี่แทนนะให้กับทางวิมเบิลดันไปนะสุดท้ายก็ตกลงกันได้แล้วก็เดี๋ยวแทนที่จะดูอาทิตย์นี้แล้วก็มาดูอาทิตย์หน้ากันแทนนะครับหลังจากเกม ManCity กันนะว่าเราจะเข้ารอบคาราบาวคัพรอบต่อไปเป็นรอบที่ อะไรแล้วอะรอบที่3รอบเข้ารอบ4ใช่ไหม เข้ารอบ4ได้หรือเปล่านะ ก็มาดูกันอีกทีนะครับแล้วก็จับฉลากคาราบาวคัพก็ออกมาแล้วนะทีมเราก็จะได้เล่นในบ้านอีกทีหนึ่งเจอกับทาง เชลซีก็ผมไม่ซีเรียสเลยผมเซอร์ไพรส์มากกว่าที่เราได้จับเจอในบ้านเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วอ่ะเราก็ดีด้วยนะได้ล้างตากับเชลซีเพราะฤดูกาลที่แล้วอ่ะเราไปเยือนเชลซีใช่ไหมในลีกคัพหรือคาราบาวคัพหรือเอฟเอคัพวะที่เราไปแล้วก็ที่เปียทำพลาดนาทีสุดท้ายจะชนะอยู่แล้วอ่ะ ในเอฟเอคัพป่ะแล้วก็นั่นแหละไปแพ้โดนแบบอีมูดิกอ่ะ ฉกบอลมาจากที่เปียยิงตีเสมอไปแล้วก็มาแพ้จุดโทษอ่ะผมไม่ซีเรียสเลยผมบอกตรงนั้นในฟุตบอลไอ้บอลถ้วยเนี่ยผมไม่สนใจเลยขอแค่จับฉลากเจอในบ้านก็พอจะเจอ ManCity เจอแมนยูเจอใครก็ได้มาเหอะแมนซิอาร์เซนอลเนี่ย ขอเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คก็พอครับเพราะมันเบื่อมากแล้วในการที่ต้องไปเกมเยือนน่ะมันเหนื่อยมากเลยนะผมบอกเลยนะเพราะว่าอะไร มันมีผลหลายๆอย่างนะเรื่องเกมการไปเล่นเกมเยือนในเกมฟุตบอลพวกคาราบาวครับพวกนี้เพราะว่ามันต้องเตะกลางสัปดาห์ไง แฟนๆที่อังกฤษนั่นก็โคตรเบื่อเลยเพราะว่าอะไรสมมติว่าการต้องไปเยือนวันอังคารคืนวันอังคารคือมันดึกๆวันอังคารเช้าวันพุธของเขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วบางทีมันไม่ได้เยือนใกล้ๆไงบางทีจับไปเยือนบอร์นมัธจับไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเงี้ยคือแม่งต้องเดินทางประมาณแบบ เชียงใหม่ลงมาแบบหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมแล้วแม่งเป็นแฟนๆอ่ะมันต้องแบบว่า เป็นวันกลางสัปดาห์ด้วยเขาต้องทำงานกันอ่ะแล้วก็มีแฟนๆแบบไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันเดินทางไปลำบากอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปก็แบบไปก็ลำบากกลับก็ลำบากแล้วมันเดินทางไกลเกินนะแฟนๆก็บอกว่าทำไมมัน ขอเล่นในบ้านบ้างไม่ได้หรือไงวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นการจับฉลากได้ในบ้านครั้งแรกในรอบแบบเกือบ10ครั้งเลยมั้งในที่เราแบบจับฉลากในบอลในนี่มานะ เจอเชลซีก็ได้ผมไม่ซีเรียสเลยได้สนุกกันด้วยเจอมันเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย ผมสบายชอบยิ่งชอบก็ไปใหญ่เจอทีมอะไรก็ได้อะ ถูกไหมเนี่ยแล้วเวลาเกมกลางสัปดาห์ถ้าเราเล่นในบ้านเงี้ย มันก็สบายไงแฟนๆก็อยู่ในสนามอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยได้บอลได้ดูบอลเพิ่มขึ้นด้วยผมบอกเลยเตะกลางสัปดาห์เตะอะไรตั้งเตะไปเถอะขอเล่นในบ้านก็พอมันไม่เหนื่อยแล้วทีมก็ไม่ต้องแบบมาไปเตรียมพร้อมแบบเดินทางอะไรพวกนี้มันวุ่นวายด้วยนะ สบายครับแล้วจะบอกว่าอะไรบอกว่าไอ้คาราบาวครับอย่างเงี้ยสมมติไปถึงรอบชิงอ่ะไอ้ชิงชนะเลิศได้เป็นแชมป์คาราบาวครับมันได้เงินเท่าไหร่เอง ไม่รู้ได้ถึงล้านปอนด์หรือเปล่าเลยได้ติดเดียวเองใช่ไหมแต่การเนี่ยว่าเปิดเล่นในบ้านในสนามเซนต์เจมส์พาร์คเงี้ยแล้วเก็บค่าตั๋วในสนามอ่ะ แค่จัดแมตช์พวกนี้ไม่ก็ได้เงิน เกินกว่าบางทีแบบได้เล่นในบ้านเกมนึงอ่ะ เงินค่าตั๋วที่ได้อ่ะ ได้มากกว่าไป ชนะเลิศนัดชิงคาราบาวครับอีกบอกตรงนะผมบอกว่าจะตกรอบแล้วแล้วกูขอแบบเนี่ยนัดหน้านัดนี้ รอบหน้าเจอเชลซีใช่ไหมนัดเนี่ย เชลซีใช่ไหมนัดต่อไปขอแบบเล่นในบ้านเจอใครก็ได้มึงเหอะเข้ามาเหอะทุกทีมอะไรก็ได้หมดอ่ะขอเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คก็พอครับผมขอแค่นี้ก็พอ นะแล้วก็ได้เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเจอเชลซีรอบนี้จะเป็นยังไงนะก็ได้มาลองเชิงกับทีมใหญ่ๆก่อนได้แบบพิสูจน์ตัวเองด้วยแพ้ชนะก็เดี๋ยวมาดูกันไปว่าจะเป็นยังไงนะทีมเรา แล้วก็มีข่าวอะไรอีกครับ ข่าวมีก็มีเมื่อคืนก็มีข่าวว่า Newcastle ของเราเตรียมตัวเซ็นสัญญากับดาวรุ่งชาวจอร์เจียนะเป็นน่าจะเป็นบอกเป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดที่แบบ จอร์เจียสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานี้เลยอายุ 17 ปีนะคะชื่อซาเลียนะก็มีบางคนเอาไปเปรียบเทียบกับ ทีมนี้ทีมที่เราไปเซ็นมาเนี่ยบอกว่า ก็เป็นทีมที่แบบว่าปั้นของควาชเกเลียปั้นมาราดัชวิลลี่อะไรพวกนี้ขึ้นมานะแล้วก็บอกว่าน้องคนนี้ซาเลียเนี่ยก็แบบว่าเป็นแบบดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยแล้วบอก Newcastle ของเราของพอลมิเชลอ่ะ ก็ไปติดต่อแล้วก็ ใกล้จะเซ็นสัญญาแล้วโดยให้น้องจะอยู่ที่จอร์เจียไปอีกลีกอีกฤดูกาลนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับมา ร่วมทีม Newcastle ของเราในฤดูกาลหน้านะก็อายุ 17 ปีครับก็มาดูกันไปว่าน้องเขาจะเก่งแค่ไหนนะแต่ว่าในเสียงของแบบว่าพวกแมวมองหรือว่าสื่อต่างๆที่แบบมีการเขียนถึงนะก็ชื่นชมน้องค่อนข้างพอสมควรนะก็น่าจับตาดูครับผมจะบอกว่าไอ้พวกทีมชุดเยาวชนของเราพวก 17 16 18อะไร15ถึง18อะไรพวกเนี้ยดูทีมเรา active มากกว่าในเรื่องตลาดนักเตะของทีมพวก academy พวกนี้นะดูแบบทีมเราแบบกระตือรือร้นมากกว่าทีมจะแบบพัฒนาให้ทีมชุดใหญ่อีกนะเพราะว่าพวกนี้นักเตะพวกนี้มันแบบมีตอนนี้ไอ้พวกทีม U15 16 17ตอนนี้เรานะนี่คือแบบหนูนักเตะดีมากเลยนะเป็นแบบพวก ตัวในของทีมชาติอังกฤษชุดเล็กกันหมดหลายคนเลยนะครับว่ามาดูกันไปว่าแบบอนาคตอีก วางรากฐานไว้อะในอนาคตอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนักเตะพวกนี้จะมีใครปั้นสามารถปั้นขึ้นมาได้แล้วว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกับทีมอื่นๆเขาที่แบบเหมือนพวกเชลซีเหมือนอะไรพวกเนี้ยที่ปั้น academy ขึ้นมาได้ดีๆป้อนให้ทีมชุดใหญ่แล้วก็แบบว่ามาแก้ปัญหาเรื่อง PSR ได้หรือเปล่านะ แล้วก็มีข่าวของเรื่อง ผู้จัดการทีมของชุด U21 ทีมเราก็ได้ตัวผู้จัดการและดึงมาจากเซนต์เมอร์เลเปล่าวะ น่าจะใช่นะก็คือมาเป็นกุนซือชาวดัชเอ้ยไม่ใช่กุนซือชาวดัชสิกุนซือชาวไอริชสิชื่อโอคอนเนลมั้งก็ดึงตัวมาเป็นผู้จัดการทีมชุด U21 21 ของเราที่แบบว่า เป็นดอสันใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็ออกไปคุมทีมในลีกล่างแล้วก็ไปช่วยเป็นรองผู้จัดการเป็นอะไรพวกเนี้ยเราก็ได้เป็นแบบว่า U21 จริงๆแล้วทีนี้เขาจะได้แบบว่ามา คุยเป็นพอมิเชลมันดึงตัวเข้ามามั้งถ้าของรายนี้นะก็จะได้แบบว่าแบบคุยงานแบบว่าจะปรับแผนการเล่นรู้สึกว่าเขาจะมีคุยกันแบบข้างหลังว่าแบบว่าเอ้ยเขามีแนวทางการเล่นที่มันคล้ายคลึงกับทางทีมชุดใหญ่เอ็ดดี้ฮาวอะไรพวกนี้นะแล้วก็จะพยายามจะปรับทีมชุดเล็กอ่ะให้แบบมีการเล่นที่แบบ ใกล้เคียงกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นจะได้แบบว่ามีนักเตะ เหมือนเตรียมพร้อมนักเตะในชุดเยาวชนอ่ะว่ามีคนไหนมีแววจะได้ขึ้นมาในชุดใหญ่ได้แบบ ไม่เคอะเขินมากเกินไปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็มาลุ้นกันที่เรื่องของ ไอ้นี่อย่างเดียวเลย กับ ManCity มีคนก็บอกว่าถ้าแพ้ ManCity แล้วจะเป็นยังไงครับก็ไม่เป็นไรอะก็แพ้ก็คือแพ้ครับส่วนชนะได้ไหมก็ผมที่ผมบอกไปอะมันขึ้นอยู่กับใจของเราอะใจเราสู้แค่ไหนอะ ผมบอกอะขาดอะไรไปได้อะแต่ขาดความเชื่อไม่ได้ครับถ้าวันไหนเราขาดความเชื่อไปว่าแบบว่าทีมเราจะชนะทีมพวกนี้ได้นะมันก็จบแล้ว ทำอะไรไม่ได้แต่ผมไม่ได้บอกความเชื่อในฐานะตัวแฟนหรืออะไรพวกนี้นะหมายถึงความเชื่อของตัวทีมเราตัวเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ตัวทางของพวกนักเตะของเรามันเชื่อหรือเปล่า ถ้าเชื่อจริงๆอ่ะ เสาร์นี้เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันฮะเราก็มาเอาใจเชียร์เหมือนทีมเหมือนเคยเหมือนทุก ปี10กว่าปี20ปีที่ผ่านมานั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจอแบบทีมอย่าง ManCity เป็นครั้งแรกซะหน่อยเราเจอมาหลายครั้งแล้วถูกไหม แต่ความกระตือรือร้นความแบบว่า อยากจะดูเกมนี้อะไรนี้มันก็ห่อเหี่ยวลงนะก็ไม่ <laughs> เข้าใจเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละมันก็เหมือนกับว่าทีมที่เขาบอกอะทีม เราอะทีมฟุตบอลอะมันก็เก่งได้เท่ากับเกมล่าสุดเท่านั้นแหละพอเกมล่าสุดเราแพ้ฟูลแลมมา 3-1 มันก็ห่อเหี่ยวก็ดูทีมเราไม่น่าจะไป สู้อะไรกับใครได้นะแพ้ฟูลแลมฟูลแลมยังแพ้เลยจะไปสู้ ManCity ยังไงถูกต้องไหมฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันเสาร์นี้แล้วเรามาคุยกันหลังเกมว่า เดี๋ยวก่อนคุยกันหลังเกมก็มาดูไอ้ที่ฮาวพรุ่งนี้กันก่อนแล้วกันว่า เขาจะมีการอัปเดตทีมว่ายังไงกันบ้างนะไอ้ช่วงสุดสัปดาห์ไอ้สัปดาห์นี้ก็มีข่าวว่าเขาก็มีการตกลง กับทางพอลมิเชลอะไรเรียบร้อยแล้วนะว่าแบบเอ้ยในแผนงานที่จะแบบเดือนมกราหรือว่าเป้าหมายต่อไปในทีมว่าจะทำยังไงต่อไปให้แบบ ทีมมากขึ้นแล้วก็มีการเคลียร์ใจอะไรพวกนี้กันแล้วนะแล้วก็มีเรื่องของแบบ ทางท่านยัสเซอร์อารูมิยานท่านประธานนี้ก็เข้ามาคุย จะบินมาอาทิตย์นี้สุว่าทีนี้จะเข้ามาที่นิวคาสเซิลเนี่ยนะก็จะมาคุยเรื่องโปรเจกต์ต่างๆที่นิวคาสเซิลเราวางแผนไว้ในเรื่องของ อสังหาและของทางรูเบนแล้วก็จะมีอาจจะมีการประกาศเรื่องของแบบ สนามซ้อมหรือการแบบจัดการสนามเซนต์เจมส์พาร์คอะไรอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้นะผมว่ายิ่งประกาศได้เร็วชัดเจนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทีมนิวคาสเซิลของเราอ่ะ ต้องการตอนนี้ต้องการมีอะไรโปรเจกต์หรืออะไรอย่างดังๆที่แบบเมื่อจะมาจากสร้างแรงกระเพื่อมกับปิดกระแสไอ้พวกบรรยากาศแย่ๆนี่ออกไปว่าทีมนิวคาสเซิลของเรามันยังแบบ กระตือรือร้นกันอยากทำอะไรสักอย่างขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ ก็มาดูกันไปครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะทุกคนก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับให้ดูบอลให้สนุกแล้วกันในวันเสาร์นี้ที่จะถึงนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสู้ได้ไม่ได้แต่เราก็สู้เต็มที่แล้วกันหวังว่าทีมจะสู้เต็มที่เหมือนที่ ผ่านมาในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะเรามาดูกันครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้า มีคำถามอะไรก็ฝากกดฝากมาไลค์ในฝาก <laughs> คุยกันได้ในช่วงช่องของ Facebook นะครับสาลิการิมรั้วแล้วก็ทาง YouTube นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับวันนี้ผมฮาร์ดขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาลิการิมรั้วด้วยนะคะ